พิธีบวงสรวงนะคะอัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวประดิษฐานบนแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ณบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาถนนสามเสนเขตดุสิตกรุงเทพมหานครค่ะค่ะทั้งนี้นะคะในส่วนของรัฐสภาไทยนั้นน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะพระองค์ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักประชาธิปไตยค่ะทั้งยังทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกนะคะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะทรงเป็นผู้วางรากฐานระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะคะและสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย โดยเมื่อเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระองค์ได้ทรงยินยอมที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ตามการปกครองระบอบประชาธิปไตย ตามที่ปรากฏในพระราชหัตถเลขา ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อผู้รักษาพระนครฝ่ายทหาร ซึ่งเป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยมีข้อความตอนหนึ่งดังต่อไปนี้ครับ ข้าพเจ้าเห็นแก่ความเรียบร้อยของอาณาประชาราษฎร์ ไม่อยากให้เสียเลือดเนื้อกับทั้งเพื่อจัดการโดยละม่อมละไม ไม่ให้ขึ้นชื่อว่าได้จลาจลเสียหายแก่บ้านเมือง และความจริง ข้าพเจ้าได้คิดอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนแปลงทำนองนี้ คือมีพระเจ้าแผ่นดินปกครองตามรัฐธรรมนูญ จึงยอมรับที่จะช่วยเป็นตัวเชิด เพื่อคุมให้โครงการตั้งรัฐบาลให้เป็นรูปวิธีเปลี่ยนแปลงพระธรรมนูญโดยสะดวก ซึ่งต่อมาเมื่อรัฐบาลขณะนั้นได้ใช้วิธีการปกครองไม่ตรงกับหลักการของพระองค์นะครับ และทรงเห็นว่าพระราชประสงค์ที่จะให้ประเทศไทยมีการปกครองแบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ไม่บรรลุผลสำเร็จ จึงทรงกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและเสียสละอย่างยิ่งด้วยการสละราชสมบัติเพื่อเปิดทางให้ผู้ที่เหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่แทนพระองค์สืบต่อไปครับ